เอาบ่ฮ้อน
สวัสดีจ้าเมื่อนี้จิพามาชมสวนฝรั่ง ของน้าขยันเราขยันหลาย สมชื่อเรา พันหยังก็แน่นะยัน
อันนี้ท่านยังบ่รู้จัก
ตี
เป็นที่จิตสิงไปโอ้ยเป็นอย่างบ่รู้จักจำบ่ได้จ้ะ
ปาด
ถ้าเป็นที่จริงอันนี้ต้องค่อยไล่เม็ด แต่ว่าท่านได้ห่อเนี่ย
อืม ถ้าซ้ำเหรียญสิบนี่เขาให้ห่อเลยเด้
จ้ะนี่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 พ่อห่อแล้วเนี่ยจ้ะ
เออ เออ
มันบ่ให้ได้ว่างกันตัว
อย่าเฮ็ดเทละหลายอย่างหลายแม่
อันนี้ห่อไว้ถ้าให้ลูกให้หลานกินซื้อดอกเนี่ย
ป้า จ้า เบื้องต้นนี่ดูค่ะดกหลาย
นะ มันมันนั่น
พูนน่ะ อื
มันพ่อเอาแล้วด้วยนะเมื่อนั้นเก็บไปอัน
ม
ส่งเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวพ่อกินแล้วเนี่ย
อืม อย่าเอาออกเอาไว้ถ้าไปขายขายส่งเพิ่น
มันเป็นต้น พอกินเก็บฝากตัว
ฮะ
<laughs> พอกินแล้วก็เก็บกินท่านกินื
อ ม
บ่แม่นว่าสิมีแต่ขายดอก
บ่เอาไว้ถ้าขายนั่นเด้อเนาะละมุดอยู่ไสละมุดดกๆนะ
เนี่ยแล้วมันก็มีสามต้นเท่านี้ล่ะต้นใหญ่มัน้ก็จะ
โอ อืม
อันนั้นก็เก็บ อันนั้นอัน
ละมุดนี่พันธุ์ก้านสวยมาเลยเด้อเนี่ยเนาะนายัน อืมเบิ่งดูค่ะดกหลาย
อันนี้อัน
เบิ่งดูค่ะละมุด
ส่งฝากไปให้ลูกชายมื้อนั้นห้าโลเนี่ย
โอ
ต้นเนี่ย้แล้วก็
อืม
ส่งไปน้องชายสองโลเนี่ยต้นเดียวนะจ๊ะ
ปาด
เก็บแต่ต้นนี้นะ
อืมเบิ่งดูค่ะละมุด ดกหลาย
ต้นนี้
อืมอืม
ไม่ทันได้ เริ่มเฮ็ดเนาะ
อืม ดีแล้วละ เบิ่งบักพันบักกอเตี้ยสวนบักกอเตี้ยเพิ่นดูพุ่นน่ะ
ก่อน <laughs> น้ำท่วม
<laughs> อืม ดีอยู่ค่ะเป็นตาอยู่ของเพิ่น สวนเพิ่นก็ได้พุ่นล่ะบักกอสวนบักกอเตี้ยเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะกล้วยโอ้เบิ่งเชียกล้วยดูพุ่นน่ะ อืม อืม นายยันนี่กลับขึ้นไปเถียงนาอีกเถอะดัวใส่ใส่
น้องไปหันก็ได้
เจ ปะ ปาด สะออนบักกอ เขาลงไปนี่ติ
ไม่ไปเป็น
เขาลงดอกกลับไปนี่ก็ได้ อืมเบิ่งเชียกล้วยดูค่ะ ดินเพิ่นดีปลูกหยังก็งาม ได้ผลเมิดว่าแต่เฮ็ด ว่าแต่ทำ นี่ค่ะ
ด้วย เป็นน้ำมันหมุนมันดี
พุ่นน่ะ ดินดียังว่าทางโน้นคุ้นน่ะดินดีดีทางนั้นเป็นดินเค็มพุ่นนะคะ
ก็เริ่มเฮ็ด
อืม
มันดูจังไปปนเลี้ยงจังไดจังว่าเปียตายสิเนาะคือ